ความฝันนี่บ่เป็นตาเพิ่งเสียนอนน้ำเมียสุมือฝันว่าได้กอดแมวก็มี
มาสั่ง
ผู้บ้าเลขเขาว่าคักๆฝันเห็นหมูตีเป็นหาฝันเห็นหมาตีเป็นซี่ฝันหมูนั่นหมูนี่ตีเขาเสียแต่เบือ
ธรรมดา
เพิ่นปัญญาว่าเพิ่นฝันคิวตูดเฮียนตูดหน้าใส่บัตรมันออกมาไกลกันคนละโคกเห็นแต่ผ้าเมียไพ่ถุงปุ๋ยขมทงไวๆแล้ว
มาบ่อยู่บ้าน
อยู่จะได้เขายึดหรือไหม
โอ้ยเว้ยอย่าไปว่ากันคนเอาต้องมีความหวังก็อยากรวยแน่เนาะ
โอ้ยผู้เฒ่าบ่เคยบอกอยู่สองสลึงอยู่ฝากน้ำอย่าเฝ้าเอาเขานิ่งหาสตางค์แดงมามือคอยกำมาไว้
หมอโบราณบอก
จงพอใจในสิ่งที่ตนมีจันเจ้าของเป็นหยังยังโมโหเมื่ออยู่นี่
เออ
โอ้โหขึ้นพ่อแล้ว
เป็นนั่นเป็นนี่เขาเนี่ย
บ่ได้นอนเมื่อคืนนี่
น่าขาดการพักผ่อน
เออ
คือว่าไปหาหมอ
ไปหาหมอหมอก็ฉีดยาให้เข็มหนึ่งเอายาไม่กินสองห่อ
อาการเป็นไหน
นางเทียงทีรีมัดขึ้น
โอ้ย บ่นอนอีก
ปาดโลกจะได้มาสั่งดื้อยา
มึนให้
เสียเงินซื้อยาทิมซื้อๆจะไปหาเสียเงินซื้อยาสั่น
เอ้ามันสิได้นอนคันบ่ได้ซื้อกินยา
เดี๋ยวจากนอนเขาก็ซื้อสุดนอนมานุ่งตัว
แม่นใส่สุดนอนนอนเลยสบาย
โอ้ยซื้อมานุ่งพอแห้งหรอ
เป็นไง
ผ้ายางมัดขึ้นเลย
โอ้ยบ่นอนอีก
บ่มันซื้อถือสุดยางหรือปั่นนี่
เอ้ามาหลายสุดเถอะบ่
เจ้าซื้ออยู่ไส
อยู่ตลาดนัด
โอ้ยเขาว่าจะไปซื้อเขาส่งเขายิบเพวิตคัก
เซ็ตเลยบัด
ยังไข่ได้หยิบผิดถือสุดยาง
ฮะ
คันหยิบผิดถือสุดแลนได้แลนหมดคืน
ถือสุดนักมวยเตะฟ้าขางเฮือนมุนหมดไปเลยเนี่ย
พูดแล้วเอ
หั่งคักแล้วเนี่ย
มันเป็นสีหน้าสิบอกสุฟัง
อว่าเบิ่ง
อันเฮือนผมไปปลูกไว้ติดกันกับบึงเลย
หมอน้ำท่วมบึงบ่
อ่อนซ่อน
แน่
ยัง
บ้านเขาถ่วมที่ซะนี่แตกเหือบแรงหลาย
โอ้แรง
น้องบักเก้บักเตมีน้ำตกหลองซ้ำให้หน้านี่ไหมคำมาแรงมาจักกบจักเขียดจักปูจักปลาโสก็แตกสวดสวดอยู่
มันโซเห็นยังฮะเนี่ย
มันละว่าบ้านนี้แรงให้หนีไปหมั่งไม่แต่ไม่ไปแต่ไม่ไปแต่ไม่ไปแต่
โอ้ยอยากไล่หง
โอ้มันว่านะ
อยากไล่จนบ่ได้นอน
เออ
ของใหม่ๆทั้งนั้นต้น
แม่น
ก็นี่ก็ฮอดสมพักเสียนก็มีปลดซองมีมดแกงสม
นมหมงม่วงสุก
มีหอมบักม่วงสุก
เออ
มันเอิกล่องให้มันหลังล่องแล้วนี่
เออ หลังล่อง
ใส่ละบาทเด้
บาทอีหยัง
มาบินละบาทประมาณเด้
ต้มมึงเอ้ย
ผู้ใดละพัดต้มบักม่วงสุก
เป็นบ้าซะบ่
เป็นบ้าแต่มันสิมาใส่บินบาทซะบาท
บ้าจะได้บวนพระไหม
สิอายเฮ็ดจังนั่นเนี่ย
โอ้ยสิเป็นบ้าอะไร นี่เนี่ย
ว้าย บ่แม่นไผนี่ ผมอยู่ของมันนี่
มีอยู่มีอยู่
เสียดายอยู่
โอ้ย
โอ้ยคนจะได้มาคือพระใช่วะ
เฮ้ยอาจจะเป็นบ้าเหมือนหมูพวกไร พระอยู่ไสเลย
คือนี่แหละ
เฮ้ยคือพระซื่อๆมันคนเลยนี่เป็นน้ำเจ้านี่ล่ะ
นั่นที่ล่ะ
อย่าว่าข่อยเด้อเป็นน้ำเจ้าตัวจมแปดแปดมากเขาก็นึกว่าเป็นพระเขาก็เนี่ยมาใส่บาตร
มันบ่ได้เกี่ยวกันจมดอก
เอ้าบ่จมจังไดเหรอ
มันว่าข่อยเปลี่ยนหน้ามันว่ะ
เอาแล้วเจ้าได้เปลี่ยนบ่ล่ะ
ก็บ่ได้เปลี่ยนเลยเว้ย
บ่เปลี่ยนเขาสิว่า
เฮ้ยจักหัวมันแล้วมันว่าข่อยเป็นเจ้ามันว่าเจ้าเป็นข่อย
เนี่ยมาบ่บอกเขาเว้ย
เจ้านี่ก็โพดเรือดอก
โพดหยัง
เฮ้ยเห็นยังก็ขายหน้าหมูหน้าพวกน้ำพร้อม
ขายเฮ็ดหยัง
บ่อายเขาบ่ล่ะ
อายไผ
ย่างเฮือนอยู่แต่หัวค่ำพุ่น
เอาย่างก็สิอายเบิ่งเนี่ย
เนาะ
เฮ้ยอยากออกมาแห้งแท้เดี๋ยวนี้ได้ยินเสียงพิณแห่งแขลดออกมาโลด
เอามาตัวข่อยมักพิณ
ก็หูอยู่มักก็เบิ่งบ่
มรดกพ่อแม่เฮาเนาะ
นั่นตัว
ก็บ่นรกสุคนนั่นล่ะฮะเจ้าของบ่เบิ่งเจ้าของเนี่ย
เบิ่งเฮ็ดหยัง
เฮ้ยหัวเหลี่ยมภาพอยู่นั่น เดี๋ยวของผมน่ะบ่มีพ่อเซ็น
ตีตายแต่ผู้อื่น
ยัง
เจ้าของว่าสันว่ามันนางสั้นหัวเขาหัวบ่เด้อ
โอ้ยเห็นว่าเขาก็บ่ปานนี่ดอกเว้ย
แม่นบ่เหรอ
โอ้ยเขาเคยปานนี่เขาผูกคอตายแล้ว
ผูกคอตาย
โอ้ถึงงอนต่อแล้ว โอ้ย
เครียดอีหยังตกลงกันบ่ได้ที่จังสิไปผูกข้อลมจมข้อตายอย่าเถียงกันอย่าเถียงกันใส่ๆมันได้อยู่วัดเดียวกันบ่แห้งแล้วล่ะ
คือแม่เอา
อีหยังอีกคะนี่
ไผสิเป็นเจ้าอาวาสก็เป็นไปคือได้ผู้ใดแก่พรรษากว่ากันผู้นั้นเป็นเจ้าอาวาสนะ
เออ
แม้เวลาอยู่เฮาก็จะอยู่กุฏเดียวเกิดบ่พอใจกันบีบคอกันตายฆ่าผาเลี้ยงอายพ่อออกไปออก
บ่แม่น เออ
อยู่กันคนละกุฏหาเนรอุปถาคนละองค์ทางที่ดีทางที่ถือใจนะแบ่งเครื่องหมู่บ้านบิณฑบาตไปคนละคุมคันยังหลงทีมกันทีมหนึงห่มเขียวทีมหนึงห่มเหลืองที่มันจังว่าหลงกัน
เออ
มันบ่แม่นพระ
เออมาพี่บ่แม่นพาเหลียวมาจะพูดมาคือๆอยู่วะ
มันคือพระซื่อๆ
<laughs> ขอโทษนะ มันเจ้านี่บ่เนาะขี่มอเตอร์ไซค์บิณฑบาตอยู่บ่เท่านี่
อยู่ไสด้วยนี่
มอเตอร์ไซค์พาลมอยู่ข้อสะพานจะเห็นกางเกงยีนส่วนทั้งในเพิ่นเตรียมที่ไปเที่ยวทั้งคืนตาเสือเลยนะ
เออสิไปเที่ยววัดเสมียนนารี
ว่าสิเป็นบ้าอะไร
มันจะเห็นนะนี่
มันจะไปวัดเสมียนนาลี
นี่เนี่ย
โอ้ยจะทำท่าบ่ฮู้หลายบ้านเจ้านั่นบ่พัฒนาถนนก็บ่ลาดยาง
ไปมาหาสู้กันได้อยู่เด้ล่ะ
ไปก็ไปยากๆซั่นล่ะมีแต่ขี้ตมถนนบ้านเพิ่น
มีขี้ตมก็ผู้ใดติดตมในอยู่จักเดียวไหม
มาเบิ่งตัวอย่างเอาเมืองไทยเด้อ
ไม่ยัง
โอ้ยถนนนี่ว่าเป็นเส้นข้าวปุ้นจักขึ้นจักลง
เฮ็ดหยังหลายแท้
ทางด่วน
ไม่ยังด่วน
โอ้ยเจ้าจะปึกหลายอ้ายบ้านเฮาเอิ้นทางฟ้าว
เออแม่น
ฟ้าวไปฟ้าวมาติ
เออ
อืม
สิฟ้าวหยังก็ดอกก็เดียวแท้
ฟ้าว ฟ้าวไปเฮ็ดเวียกขึ้นทางด่วนไปมันก็ฮอดไวบ่ติดไฟแดง
บ่มีไฟแดง
เออ
บ่ข่อยมามันคือบ่ฟ้าวให้ซั่น
เสียเงินบ่ล่ะ
บ่เสียเงินสมัยสิขึ้นทางเส้นนั้น
เนี่ย
ขึ้นไปแล้วรถก็บ่แล่น
เป็นหยัง
มืดอื้อคือจะว่ารถผู้ใดโตรถผู้ใดโตก้นกันอยู่ทึงหั่น เลยบ่ไปบ่มาเด้นี่
รถติด
ติดแล้ว
ติดอยู่ไส
ติดอยู่หม่องทางฟ้าวทางด่วนหม่องจะว่านี่
เฮ้ยติดก็ติดแบบฟ้าวๆเดือนๆนี่ล่ะ
แย่จึงสั่งก็มาอ้างเขา จะไปสั่งหาสิแตกยังฟ้าวมาติดเพิ่นนี่แหม
ใครกูบ้านเจ้าก็แล้วกันนะ
ใครยัง
ตะลิงโขงเฮาสิพังเหรอ
หัวเจ้ามันสิพังเฮาก็โจมเฮือนเฮาออกกันตัว
โจมท่านบ่เอา
เพียงสิบ่ทันเฮือนบ่หลังใหญ่ๆก็เถียงหน้าน้อยเดียวนึง
โอ้ยน้ำมันท่วมวึบขึ้นข้าวเดียวเด้
ท่วมเฮาก็ลอยขึ้นตัว
เอาเด็กน้อยลอยน้ำเป็นบ่
เด็กน้อยลอยบ่เป็นของมันโฟมใส่ขี้เทแลเดี๋ยวก็ฟูขึ้นน้ำน้ำลงมันก็ลงน้ำตัว
โอ้ยมันสิไหลหนีที่
เสือกลามไว้คือวาวนี่ที่เกิดเป็นคนยะตะปึกเลยที่
โอ้ยอยู่ยากอยู่แค้นเป็นจักไปอยู่หยัง
ไม่พูดได้ว่ายากว่าแค้น
บ่มาเบิ่งตัวอย่างของเมืองไทย
แม่หยัง
ตึกเลยจะเสียวสูงส่ำใด
เฮ็ดหยังสูงแท้
ศูนย์การค้า
ค้าขายนี่
เออ
ขายอยู่แต่ล่างก็สิปานใด
บ่มีฟีลลิ่งขึ้นลิฟต์แก้วไปก็มองวิวไปนำโอ้ยสบาย
มักแต่ดอกสูงๆนั่นยามมันงวยลมมาละเอิ้นหาแต่หลวงปู่คูณซอยหลานแหน่ซอยหลานแหน่ ปานว่าหลวงปู่คูณที่มีเวลามาอยู่ตึกโลด หลวงปู่เพิ่นละนั่งอยู่วัดบ้านไร่ด้านคุณทศปุ่นนั่งย่องย่อทำเที่ยวจะมุมมือมุมเว้นปวดแข้งปวดขาพ่อลมพ่อตาย
นั่น
รบกวนแต่พระสงฆ์องค์เขาเจ้าเพิ่น
รบกวนหยัง
สิสูบยาก็บ่ได้สูบยาได้ค่อยแต่ญาติกินยาแล้วเลยเลย ข้ามาฮอดปีใหม่คือกันบาทน้อยๆซ้ำนี่ก็เฮ็ดได้น้ำมนต์ เฮ็ดบาทซ้ำกันกับองค์กสซ้อนี่อยู่หน้าศาลากลางโคราชนั่นแหละ
โอ้ยมันสิขึ้นเฮ็ดน้ำมนต์ได้เฮ็ด
ยู่เราขึ้นจังซี่แม่เกิดข้าพาดหลุดลงมาให้จะได้ผู้เฒ่า
เออแม่นล่ะเนาะ
โอ้ยจะสิเว้าหลาย ลูกศิษย์เพิ่นหลายทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นแสนเป็นล้านไปเฮ็ดน้ำมนต์บาทน้อยน้อยๆศิษย์สามเทื่อก็เหมือนระบ่คันไต่เทียนเฮ็ดใหม่บ่
โอ้ยกระเทือนแล้วกับเพียงไว้เล่านั่งเฮือจะไต่เทียนลงไฟน้ำล้นโลดซั่น
บ่คันตักขึ้นมาหดบ่
บ่ต้องตักที่ลงอาบให้อาบมันล้นตัว ซุ่มขี้คาดจังเจ้านี่ก็หัวจุ่มเหลนคือเป็ดนี่เบียง8 ปีก็บ่อาบน้ำ
ต่างบ้านเขาหลายเจ้าน่ะ
โอ้
เขาไหวหาบารมีหลวงปู่เพิ่นมากลุ่มมาหุ่มมาซอยมาเหลือ
โอ้ยหลวงปู่เพิ่นก็เข้าข้างแต่คนเฮ็ดถือก
ถือกบ่นี่ละ
ถือกตึกเจ้าสมาสีลม
มันงวยเว้ย
เฮ้ยแนวสร้างเขียนแป้นเขียนแบบเขาเฮ็ดถือกเบิดเจ้าของบ่เฮ็ดนำแบบนำแป้นเขา
แป้นหยัง
เขาบอกว่าเหล็ก8 หุนเด้อพาเอาเหล็ก4 หุนใส่ไหม
ต่างเว้ย
พร้อมเพียงเฮ็ดนากันพักก็กินปูนกินหินกินได้กินเหล็กมาสร้างย่อยใช่ล่ะ
กินเก่งนี่ล่ะ
เอ้ย
ซาบ้านเจ้ายังกินยังก็บ่เป็นกินเป็นแต่ผักตำนินเกี่ยวอยู่ขั้นหัวหั่น
แล้วเคยได้ยินข่าวว่าผักตำนินลมทับบ่ได้ตายเที่ยวบ่นี่
เฮ้ยกินบ่เก่งเหมือนเบิ่งบ้านข่อยที่ต้นบักพริกงวยตึมงวยตึมโลด
นั่นตัดไม้ทำลายป่า
เฮ้ยเว้าหลายก็ปลูกเซ่อๆอยู่ดอก
ปลูกอยู่ผู้ปลูกผู้ยาน้องกุนลุกไปน้ำก็มี ยำไปน้ำก็มี
เห็นมาซ่อมเนาะ
บ่ทันได้ซ่อมยากหรอกหูเบิดแล้วนิสัยนั่น แต่งั้นให้ดีก็ยังรักเกือพระไหม
มาว่าเป็นตาบาปแท้
ลักไปลักมาถือเกือพ่อเจ้าของทำได้
คือวางสั่น
ผู้พ่อไปไหว้พระรับศีลน้ำมูนี่แล้ว พอเสร็จพิธีแล้วลงมาหาเกิบเจ้าของกับพ่อย่างตีนเป้าจนฮอดเฮือนพอแล้วลูกชายเพิ่นถือไว้ทาแล้วพ่อเขาได้เกือบคู่ไม่เจ้าแล้วนะพอผู้พ่อเลยเห็นบักปอบมึงเอ้ยเกือบกูต้นได้ด้ามเสียมไล่ขาลูกมัดขึ้นจนไม่ได้นอนเฮือน ไปเบิ่งฟังบุญบ่แรงบ่แห้งฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลย้อนว่าคนบ่ตัดไม้ทำลายป่าอยากกินหยังว่าซั่นจัง
คุยหลาย
มันว่ามันคุย
อยากหยังอยากหยังอึดๆอยากกันฝนบ่ตกก็บ่ได้กินเห็ดบ้านเจ้า
เกิดเป็นคนกระทากินแต่เห็ดติดเถามักอ้อยเลียเอ้ย
เขาพูดถึงว่าบ่จักพัฒนา
พัฒนาหยัง
มาเบิ่งเมืองไทยที่ล่ะบ่หาแต่ฝนตกเรื่องเห็ดนี่กินยามใดก็ได้เขาไปเก็บหลังบ้านเช้าก็ได้แลงก็ได้
เอาเห็ดไปเสี่ยงมาหั่นติ
บ้าที่เขาปลูกเอา
เอาปลูกเห็ด
มันมีหยังปลูก
ไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรเขาคิดค้นเสื้อเห็ดมาจะเอาเห็ดหยังล่ะมาปลูกเห็ดเอาปลูกเอาได้เดียวนี่จะเอาเห็ดฟางบ่เห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมหรือจะเอาเห็ดหูหนู
เห็ดเอา คันเห็ดได้คือบ่เห็ดเห็ดหูสร้างนั่น
อ้าวแม่นเลยเว้ยบัดเนี่ย
โอ้คือสิดอกใหญ่คักแท้วะ
เฮ้ยบ่มีดอกเห็ดหูสร้างอย่าเว้าหลาย
เห็ดหูหนูคือมีซั่น
มันหนูมีหูเว้ย
สร้างบ่มีหูติ
มียุ่นบ่เห็ดหูสร้างบ่มี
เห็ดเอา
เศษมาหยังมันดอกใหญ่มันกินได้บ่
กินบ่ได้ก็เห็ดก็ห่มกั้งแท่นนั่นหยัง
เห็ดบ่ห่มหรือว่าสัตว์ปลาอึดผน่วมบ่ มาเบิ่งไก่บ้านข่อยเด้อมา
เซาๆอย่ามาคุยไก่กับซ้ำไก่บ่เคยเห็นไก่ถีบสามล้อรับจ้างหรอก
โอ้ยก็บอกว่ามันถีบสามล้อรับจ้างมีแต่สามล้อมาแกนไปขายตลาดไหนพอ
คือการกับฟังผลขั้นว่ามัดขาดูดขอปลาม่อนผลซ้ำ
บินนี่ล่ะ
นั่นล่ะ
ที่ข่อยเว้าให้เจ้าจำเอาตัวอย่างไปพัฒนาเลี้ยงบ้านเจ้าคือหมายความว่าฟาร์มไก่บ้านข่อยเนี่ยเขาใส่เวลาเลี้ยงบ่ดนได้แค่39มื้อ
เหงาหมดคอก ตัวหนังสือเขาก็แล่นไว้โพดอ่านน้ำบ่ท่านสะกดน้ำบ่ท่านเลี่ยเลี่ยน้ำเขาตัวเพิ่น
ใช่มันมาเว้าพื้น
บ่ต้องดอกเก่านะเอิกตวดตวดตวด
พูน
ขี้ไข่เขาน้ำเล็บมือเขียวหลืมหลืมหาเนื้อสิล่างเขาไม่โจกล่างในแก้วน้ำเขาละ อย่างย่อยน้ำมือมันนี่เว้ยกูว่ามันคันอย่านั่งกับบ่ปาน หาแนวสิเสร็จก็ไม่มีดึงผ้าห่อโต๊ะเขาลงมาเสียทั้งไตเนี่ย จุยน้ำมันนั่นละ อันเขียวๆเพื่อกินต่อ
อย่าบอกไปตักขี้เดียดหลาย
มันจะมาเกิดโลกแท้
ฟังข่อยเว้าก็แน่
นิสัยเพิ่น
มันไม่นจังสั้นหมายความว่าฟาร์มไก่บ้านข่อยนี่ใส่เวลาเลี้ยงบ่นาน39มื้อเท่านั้นละ
เป็นห้าขี้ขาวตาตุ่มข้อคดจ้อยก็จ้อยขี้มูกกะไหลหูกะหนวกตอดเงี้ยก็บ่ถึก ยามมื้อเช้ายังมีกระจิตกระใจขันน้ำเขาอยู่ทาปีกตับก้า หัวซักกระเทียมตายกองกันเอเล่อยู่
โอ้ยทำเป็นใจห่อนปานวัยรุ่นฮอดย่ามเขาเสือหนอกอีพอ
ยามไหนล่ะยามเลิกพุ่นที เอิ้นข่อยออกมาอย่างยามเลิกพี่น้องนี้มืดเลยเอิ้นเขาไม่เก็บเศษกระดาษซะบ่ ข่อยเห็นบนบักแหลมนุ่นสังเนี่ย
หูอยู่หรอกว่าบ่แม่นบักแหลมโนนสัง บักแหลมโนนสังนั่นผีบ้าข่อยยังเห็น
ตัวล่ะ
เสื้อก็บ่นุ่งเอาผ้าพันไปนี่ยิ้มไปเรื่อยโจกน้ำถังขยะไปเรื่อยอันนี้ว่ามันก็บ่เป็นโรคก็บ่ถามหา
พี่บ้าเว้ยอ่ะ
เจ็บเศษกระดาษอันนี้ใส่เสื้อนอกมันเขาบ่เอิ้นมาเก็บเศษกระดาษดอก
บ่เก็บเศษกระดาษพี่น้องนี้มืดแล้วก็เก็บเศษลูกโป่งทุกมันแตกจนตัว
เก็บมาหยังเก็บมาหยัง
มันก็จะพื้อออกว่ามันบ่มีฟิวบ่มีปองบ่มีหูแล้วก็ปิดปากปั๊บดูดปั๊บล้มลุกเข้าไปก็มือบิดหัดไปใครเอาปอซ้ำปมือหะมือแอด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 
ม่วนซะบ่บัดนี้
ก็เท่านั้นตัว คนนี้เหมือนเลยแดดต้องฮ้อนตูดไปห้องไม้
โอ้ ม่วนหลาย
ขี้ไข่มันไหลน้ำงามมือไปไหลลงหอยตอกหัวยุ่มยุ่ม
โอ้ สิเป็นพี่บาทน้ำบักแหลมโนนสังบัดนี้ มาก็บ่มีปีมีคุยเอาพะโล
เอาสิคนมาอย่างปีกับคุย ดนตรีเขามีเหมือนเลยได้เอาปีกับคุยมาตั้งนี่แถวนึงนักเต้นก็สิบ่ลงไปเต้นแต่ล่างหมดติบัดนี้
มันบ่เป็นจังซั่น
อีก
ให้เขาเอิ้นเขาก็จังสิได้ย่างออกมาอย่างสง่าผ่าเผยแต่ตัว
เอาจะว่าข่อยค้านมาแต่บ่ว่างั้น
โอ้
ย่างมาบัดนี้ก็ยังบ่เบิ่งกันอยู่ เฮ้ยเสนางเกี่ยวมือคือปอบุญกินพุ่น
พูน
มันก็จะบ่ยากกับองค์รักจันทร์คือเก่าหั่นบ่
เอาไปยากน้ำเราเห็นอย่างองค์รักจันทร์
โอ้ยองค์รักจันทร์บ่เป็นผู้เก่าเล่นผู้ใหม่เลยนั่น อุ้ยเว้าทั่วเมืองแล้วไม่หมดทีมซ้ำแหม่เดี๋ยวเนี่ย
เอาผู้ใหม่มันก็สิเป็นอีหยัง
บ่ทันได้ลึงกันบ่ทันรู้จักใจกันคักซ้ำ นั่งในเกี่ยวก็หามไปดีๆเกิดค่าเขาเจ้าบ่พอใจว่างทิ่มอยู่กลางโคกสิบ่นั่งนาแลอยู่ในเกี่ยวบ่เนี่ย
เอา
เจ้าคิดเบิ่งคักๆที่เราเอาขึ้นมาได้บ่ผู้เดียวแต่หามสี่คนก็หัวติ่งหัวสั่นหมุนตัว หิวมันง่ายๆคือเข่งไก่คะแนนเว้ย ตั้งหัวมันเถาะมันออกมาแห้งแล้วล่ะท่านอ๋อง
ไว้ ข่อยบ่แม่นท่านอ๋อง
โอ้ตลาดจะคู่
คู่ก็บ่แม่น
จากแล้วล่ะข้าวผิดดีเนาะ อ้าวพิจารณาความผิดด้วยส่งโตขึ้นศาลไข่ฟง ลากมีดปาดข้อหมามาข่อยเหลียวเห็นก็สลบก้อนทอดแล้ว หมดสมองแล้วข่อยย่านแต่มีดตัดเล็บไป แต่น้ำปักหมปักซื่อๆก็ไห้ไปตั้งแต่เข้าเป็นเล็กน้อยมันปักลงเลิกเถอะน้ำปักหมมันเปียดสูดเลย
ไป
เลียดไหลดูดแล้วดูดี
เศร้าแท้เว้าล่วงเว้าเลยหลาย ต้องข่อยเองยังบ่ฮู้ว่าสันไข่ฟงอยู่ไสได้เย็นนี่
อยู่ในโทรทัศน์เด้อ
โทรทัศน์นะเปิดไปตอนนี้ไปเจอ4 ทุ่มสแควร์เฮ็ดจังได๋
กระเบิงที่ล่ะอยู่ในรายการ4 ทุ่มสแควร์นี่มีเจ้าของศาลอยู่นะหมู่บ่ บ่คือหมู่ดอกคนนี้เบิ่งง่ายๆดอก
ไผล่ะ
เฮ้ยเจ้าของศาลไปสังเกตโลดหน้าผากเราสิมีดอกแค่อ่อนอยู่นี่
ไว้ บ่แม่นดอกแคอ่อน
ยัง
พระจันทร์ครึ่งเสี้ยว
นั่นแหละอีเกิ้งเครื่องเดียวเดียว
โอ้บ่ฮู้
หน้าสีอุปูจังหน่อยคือจังกินยาพิษนี่ล่ะ
แน่ เอาละเด้อบาดนี้
สีดำๆดอกนาเพิ่นหนวดที่ยาวๆขนข้างยาวๆเว้ากันรูปเองสีตาเพิ่นตาเพิ่นแม่นไปแต่ละบาด
เออ อืม อืม เออ เออ
ผมก็เก้าขึ้นไม่เสียบคัดเพิ่นจะนึงใส่หมวกมีปีกงอๆมานี่
โอ้ โอ้ยมันซ่อมเขา
นุ่งเสียเพิ่นที่ลำๆซะแล้ว
ปูน
โอ้ยเสียก็เสียลามโพดเว้ย
ซ่อมเขาโผดซ่อมเขาพ่อ
เขามายางเลาะน้ำหน้าบ้านเฮาบ่สนาสนาแต่สิเก็บบางยาออกเลย
เจ้าโอ้ย
คอยว่าจักมือนึงพ่อใหญ่นี่ต้องเหยียบเสียเจ้าของลมจักของจักไส้จักบังลั่นเซ่ไปสู่ที่สุดมือหูดห่วงเขากำลังสีซุ่ม
ลวงไป
ล้มเลย
เว้าไปเว้าไปโอ้ย
โอ้ย
เว้าไป
ว่าเห็นพ่อใหญ่คำหมื่นกระแทก
เช่าเว้าแน่ ทพี่บ้า ไผก็สิใส่เป็นทั่วทีบสุดนั่น
ยัง
แต่บัดสิใส่เขาก็ยังไหวซะก่อนบัดใส่ถอดแล้วเขาก็ไหวชุดพระราชทานจากฮ่องเต้
ไหวยัง
ใส่เฉพาะตอนขึ้นว่าคดีตัดสินความบนศาลไคฟงนั่นละท่านเป่าท่านเป่า
โอ้เป่าหลานไม่เบ้าเนี่ย
เบ้าใด
โอ้ยหน้าความเดียวก็มห้องตัวเนาะ
ห้อมใด
เอาก็น้ำแล้วก็ไหลมาป้องเดียวแต่ฝุ่นมาจากฝุ่นโคกใหญ่ฝุ่น
โคกใหญ่ใส่
โคกใหญ่โคกหินแม่สร้างมันไหลลงมาผู้กระแตผู้กระแตลงมาฝายใหญ่ฝายใหญ่ล่นลงมาห้วยน้องผือนั่น
มันไม่สร้าง เออ เออเอา
ห้วยน้องผือกับพานบ้านเฮาก่อนที่ลงหนองลาดนั่น
เออ นั่น
ลงหนองลาดก็ลงพะเนียงเลย
นั่น
เพื่อจะมักไปขึ้นผู้ที่หัวผู้กับควมพะเนียงไปหันก็เป็นบ้านบกบ้านน้องปิงเขาไปแน่ๆนั่นก็บ้านตาดให้เขาไปหุ่น
ผู้ กระแต เออ เออเอาไปละบาทนี่
ขึ้นผู้เลิศผู้ขีดเท่าผู้หวก
โอ้ ว่าไกลเทนอในบาทนี่
ผู้ดินแดงก็ว่ามันไปยากกลับขึ้นมากันเลย
เอาล่ะ ไปยากลบมาเลย
สิเลาะทั้งหัวผู้เก่าเพียงไร
เลาะผู้เก่า
ย่าไปบ้านโคกม่วงบ้าน
เออเออไปล่ะ
คาบ้านตัดลงบ้านหัวบงลงทาลาดพุ่น
หอดใส่นอบาทนี่ ห้วยบง ห้วยบุทาราช
คือว่ามันโค้งขึ้นไปทั้งหมดบ่เอากลับขึ้นมาใหม่จะมาเริ่มต้นจากบ้านดอนปอไปบ้านโคกกลางหัวมตัง
เออตรงไป มาใส่ บ้านนปอไปสุดใส่ล่ะ
บ้านลาดบ้านหัวหน้าบ้าน
บ้านหัวหน้า เลาะ
พูดแล้วซอดออกของพ่อหน้าบักเฟียง
หน้าบักเฟือง
ล่องไปขุดดูโน่นสังคือจะย้อนกลับขึ้นไปพูด
ดูโนนสักปัน โอ้ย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  โอ้ยเศร้าแน่
ก่อนจะเข้าจังหวัดหนองบัวลำพู
ถ้ามันย่างก็เกือบขาดได้7คู่ละ อย่ามันหูหลายเถอะเนาะ
บ่ไปทั้งพี่ก็ได้กันมาทางลัดมาทางพี่ก็ได้บ้านกุดแขขวมพ้องมาหัน
เอาไปละอีกวันนึง มันบ่เป็นจังซั่น คันหูหลายปานนั้นสิมันเล่นหยังดนตรีคือบ่ไปอยู่น้ำพุ่นกองสำรวจน้ำเขาไปซ่องกล้องน้ำพุ่นสปก4-01แจกชาวบ้านผู้เพียง
พูดบ่ถึง
เว้ยถึงบ่ถึงหูหลายปานนี้เขาเอาอยู่ดอก
บ่ฮู้จังไดมันสามารถสิบ่ฮู้ไปหาแลก มันกิ้วแหงตั้งแต่เด็กน้อย
แลกมายังแลกมายัง
หาจะได้ไปขายตัวเนาะ
โอ้ย
คือจังว่าหยังกับมีแหงยัดนุ่นหมอนมัน
เว้าลวงเว้าเลยโอ้ยเว้าน้ำคนบ่มีความหูมันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
บุ้ยป.4 พุ่น
ปะน่ะเห็นบ่ล่ะป.4แอดแลดยังว่า
อุ้ยจะว่าไอแลนด์ไหมหลายกว่าป.3 นี่นั่น
นะโอ้ย มึงที่ล่ะเอาไปมาสิเขียนว่าซื้อเจ้าของบ่ถูก
เถือกซื้อเจ้าของซื้อผู้อื่นข่อยบ่รับรอง
นั่น
ซื้อเจ้าของบ่ผิดดอกปันจับว่างเป๊ะแน่
พูด อุ้ยหังลื่นฝ่าเขาลื่นบ่
บ่ลื่นฟ้าแล้ว
เอาทดสอบเป็นไงซื้อเจ้าตัวยังคือก่อนว่าเบิ่งเอา
งองู
นั่นเห็นบ่ล่ะมันแม่นควบข่อยบ่เรา
บ่ผิดดอกเสียข่อยโลด
ผิดบ่ ผู้ใดบอกผู้ใดสอนเจ้า
หลานข่อย
ผู้ใดหลาน
ของมดไก่บุ๋ม
เอาเสื้อได้หน่อยสบบัดนี่
ห่วยบ่เสียจังได๋เขาเฮียนจบสูงเข้าไว้เด้อ
จบใส่
ป.6 พูน
ป.6 เท่านั้นบอกเสื้อ
ห่วยจะว่าเท่านั้นแม่หลายก็ป.5 เด้อ
โอ้
อันซื้อผู้ลุงอย่าลืมเด้อมีงองูนำว่าซั่นว่า
เฮ้ยนั่น
งองูนำก็แสดงว่างองูออกก่อนนำหน้าอาดหลาด หลานดีปานมา
โอ้ยบุญอะมึงดีใจหลานบอกหัวจะไม่เห็นตาดอก
บ้านเจ้าเตียวตาหัว ข้าตาหัวได้ดังได้ดูดน้ำกินนั่น คนห้องหัวตามันก็ลิบไปตัวธรรมดาตัว ติ่งมาเป็นกูเห็นที่ตาตั๊กแตนเท่านั้นแล้ว
นั่น
เขาทอดเจ้าของในกระทะน้ำมันหมูไหลไปได้ก็ห้อนไปได้ก็ยังมื่นตาม่องม่องเขาทอดอยู่
โอ้
เขาใส่ถุงขายบีกินเหลือตั้งแต่หัวยังยิงเขียวมื่นตา
เจ้าเว้าแน่ คนบ่จักสิเว้าอิความได้นำหรอกกัน เว้าลวงเว้าเลยเว้า
เรื่อง
งูหายกว่าเด็กน้อยฟังเด็กน้อยเว้าก็บ่เข้าใจได้เว้าเยอะนี่
บ่เข้าใจอหย่าง
โอ้ยยังมาคุยอวดหมู่อยู่
อย่าง
เขาว่างองูนำน่ะบ่ได้หมายความว่ามันนำหน้า
นำเลย
เขาซื้อพอลุงมีงองูนำหมายความว่ามันมีอันนั้นนำอันนี้นำจังซั่นคือแผงเทปก็มีนำ อันห่านน้ำหวานก็มีนำผู้มาเลาะขายก็มีนำเลาะมาขายเลยเด้อเพื่อบริการพี่น้อง
มันบ่แม่นซื้อคนต้น งานสวนสนุกต้นนั้น ซื้อคนผีบ้าที่มีห่อนห่านขายแผงเทียบห่านขายน้ำหวาน
เขาเปรียบเทียบสู่ฟัง ซื้ององูน้ำหนามันสิไปอ่านออกบอกน้ำหนาได้จังไดจังหอยหีบนอนหนูสลีไม่เอกจึงพึ่งอยู่
ซื้อข่อยเอ็นแหม วิสมัยสิมีหลายตัวเถอะ
ก็ไล่ถั่ว
หวยจักเด้อข่อยบ่สังเกตจักเทื่อ
โอ้
บ่เคยนับจักเทื่อ
นั่นเห็นบ่ล่ะ
ก็ถ้าได้ตัวก็สร้างหัวตอนที่เฮียนจบป.4 ออกมาเขียนชื่อเจ้าของบ่ได้เขียนมาทุกตัวดอก
ฮะบ่เขียนบ่เสียจังได๋ซั่น
แต่แล้วเขาจะว่าเส้นซื้อนี่เป็นขีดขวกซั่นน่ะคือจังแล้วอยู่เด้ล่ะ
แล้วอยู่ขีดขั้วขีดขั้วเจ้าสิเขาอ่านว่าจังไดล่ะ
เอ้าก็อ่านว่าหนิงหน่องตัวเนาะ หนิงหน่องมันผู้ขีดไปแล้วก็ยังสิไปอ่านว่านพดลอยู่เขาว่าพี่บ้า เขาจะให้มันโก้เขาก็จุดหางหน่อยนึงคือสิลากเส้นลงมาแต่เกี่ยวก็ถึงไปปลายปากกาเบาๆจังหน่อยสวัสดปิดกันอันเคยเห็นบ่กิเล่นเลี้ยวหลังเล่นหาง
โอ้ มีหัวกิเลสเล่นหางมาบ่เสือสิงโตนู่นซะสั่น
บ่มามักมันขึ้นสูงบทต้องอยากไล่เสียงกับพวก
โอ้ เอาไปเอามาข่อยบอกกับพี่บาทตัวสั่นนี่บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเดี๋ยวเมื่อยที่ผู้ซื้อตัวสั่นนี่จักสิฮู้ว่าเขามาหยังเด้อกิโล34นี่อันเจ้าฮู้อยู่บ่เขาเอิ้นกันออกมาห้องเพลงนี่
เอ้าเจ้ายังเข้าใจว่าข่อยมาทอดใส่ก่อขายอยู่
โอ้ยบ้าคักๆจังว่าพี่น้องเอ้ย
เสียเวลาตั้งดนดีวานเว้าน้ำคนดีเว้าน้ำผีบ้า
นั่นมาว่าหมู่บ้าอีก <laughs> ไปละบาดเดียวโอ้ยแล้ว
นั่นเดี๋ยวดนตรี
เอ้า
นั่งตาเหลี่ยมยาบยาบมันนั่นเล่นจะนั่นห้องเพลงเอาช่วยกันหน่อย
ช่วยกัน
อย่ามาคุ้มไปเลยในโทรทัศน์เขาก็เห็นจังซี่ล่ะ
อันนั้นวัยรุ่นเขา อายเล็กหน่อยแน่
ว่าไงนะแม่นวลผิวผ่องไม่รักหนิงหน่องแล้วเธอจะต้องเสียใจ เดี๋ยวนี้ยังบ่มีสาวใดเป็นเจ้าของหัวใจว่าจังใดได้ตาคม รีบจองเป็นเจ้าของเดินลาพอตกดึกมาสิผ้าตุ้มผ้าห่ม เดือน12หนาวต้องยับลงเอากายแทนผ้าห่มพันลมตัวจังแมน อกอุ่นยอดชายในหนิงหน่องบ่ได้ขัดได้ของดอกเงินทองแก้วแหวน เสื้อใดสำบายใจเกินว่าแมนได้หนิงหน่องเป็นแฟนสำบายไปแปดอย่าง จริงใจนะแม่นวลผิวผ่อง ส่วนตัวนิ่งหน่องบ่ขัดของเด้อละนา สมใจอายสิขอขอดฮักบ่วางเจ้าผู้ตากลางล่างผมขี้ยามคือสิใหญ่
ห้องซื่อๆบ่ต้องเต้น
ระเบียบแห้งตะผู้เวย
รักษาเนื้อรักษาตัวแน่
ว่าไงนะแม่นวลผิวผ่อง ไม่รักนิ่งหน่องและเธอจะต้องเสียใจ
ซื้อโพด
เดี๋ยวนี้ ยังบ่มีอีกสาวใดเป็นเจ้าของหัวใจว่าจังใดได้อาคม
ห่วย
จองเป็นเจ้าของเดินลาพอตกดึกมา15ตุ้มผ้าห่ม
บ่พอดีจังแนวตัวนี้
เดือน12หนาวตองยามลมเอากายแทนผ้าห่มกันลมตัวจำแมน อกอุ่นยอดชายนายหนิงหน่องบ่ได้ขัดได้ของดอกเงินทองแก้วแหวน เสื้อใดสำบายใจเกินว่าแมนได้หนิงหน่องเป็นแฟนสำบายไปแปดอย่าง จริงใจนะแม่นวลผิวผ่องส่วนตัวนิ่งหน่องบ่ขัดของเด้อนา สมใจอายสิขอขอดฮักประวางเจ้าผู้ตากลางล่างผมขี้ยามคือสิใหญ่